ค่ะเจริญธรรมอาแซมนะคะ
เจริญธรรมครับ
ค่ะในนามของกองทัพธรรม เห็นว่างานนี้ค่ะ 90 ปี คอนเสิร์ต 90 ปี บูชาครอบบูชาพ่อ ปีความเป็นมาอย่างไรคะ
อ๋อครับ ก็มีพวกเราส่วนหนึ่งนะครับคิดกันนะว่า
อืม
น่าจะมีเรื่องนี้ไหมนะ เพราะว่างานนี้เป็นงานด้านหนึ่ง ที่สำคัญของพ่อครูนะเป็นเรื่องของศิลปะ เป็นเรื่องของงานศิลป์นะซึ่งพ่อครูเนี่ย มีความสามารถในการที่จะถ่ายทอดงานศิลปะเนี้ยออกสู่สังคมนะเขาก็ปรึกษากันแล้วก็ไป
ค่ะ
ปรึกษากับทางคุณหนึ่งจักรวาลนะคุณหนึ่งก็รับเลยนะครับ แล้วก็ โดยเฉพาะทางคุณเปิ้ลคุณเปิ้ลก็เป็นผู้ประสานนะคุณเปิ้ลสุทธินันท์นะ
อืม ค่ะ
ก็ประสานแล้วก็ได้ นักร้องต่างๆเนี่ยเข้ามาร่วมเป็นโดยเฉพาะศิลปินที่ จากโกลเด้นซองด้วยแล้วก็ศิลปินรุ่นเก่าๆ ที่เคยคบคุ้นกับทางพ่อครูนะ ก็เลยเริ่มพอเริ่มขึ้นมาเนี่ย คือจริงๆกองทัพธรรมก็คืองานของชาวอโศกนั่นแหละนะ มันคนเดียวกันกลุ่มเดียวกันนะดังนั้นเนี่ย ทุกชุมชนของชาวอโศกก็เลยร่วมมือตรงนี้เพราะว่าเห็นความสำคัญตรงนี้นะครับ ก็เลยจัดมาปีหนึ่งแล้วเนี่ยนะเริ่มมาปีหนึ่งแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม ค่ะ
ก็สะสมมาเรื่อยๆนะว่าจะคัดกรองเพลงไหนเพลงไหนกันนะ จะทำอย่างไร ก็ตกลงก็มีทุกเดือนนะมีการ เก็บผลงานทุกเดือนซ้อม นักร้องก็ซ้อมมานะซ้อมมาทุกเดือนทุกเดือนเลยนะ
อืม
ได้ร้องมาแล้วก็ออกขึ้น YouTube นะขึ้นสื่อไปเลยซึ่ง
อืม
สิ่งเหล่านี้เนี่ยจะทำให้คนอื่นที่อยู่ข้างนอกเนี่ย รู้จัก นะ รู้จักพ่อครูมากเพิ่มขึ้นในด้านนี้ ส่วนใหญ่เนี่ยพวกเราเนี่ยจะรู้จักพ่อครูเนี่ยนะในทุกด้านอยู่แล้วนะไม่ว่าจะด้าน
ค่ะ
กสิกรรมไม่ว่าจะด้าน การศึกษานะ แต่ด้านคนอื่นๆเนี่ยจะไม่ค่อยรู้จักนะ
อืม
แต่ด้านศิลปะด้าน ศิลปินนะด้านการร้องเพลงหรือว่าเนื้อหาของเพลงที่เป็นโลกุตระเนี่ย นะเขารับได้ คนข้างนอกเนี่ยเขารับได้
ค่ะ
จะสังเกตจากการได้รับความร่วมมือจากนักร้องนะ
ค่ะ
เขาให้ความร่วมมือมากเลยนะมากันนะอย่างอุ่นหนาฝาคั่งทีเดียวนะ
ค่ะ
ก็เลยสำเร็จจนกระทั่งมาถึงวันนี้นะ
ค่ะ
วันที่2ซึ่งเป็นวันจริง นะ ที่นั่งเต็มนะไม่พอ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าที่นั่งมีมากกว่านี้อีกก็เต็มนะเพราะว่าเราเปิดให้จองเนี่ย
อืม
แป๊บเดียวตั๋วหมดแล้วนะ ดังนั้นเนี่ย จะเห็นได้เลยว่าผู้คนที่สนใจเรื่องนี้มีอยู่จริงและมีเยอะ
อืม
ถ้าเขารับสื่อธรรมะตรงนี้ได้เนี่ยนะแล้วก็ติดตามพ่อครูเนี่ย ก็จะเป็นเรื่องที่น่ายินดียิ่งสำหรับเรานะ ส่วน ทุนต่างๆหรือว่าการออกทุนก็ช่วยกัน ออกนะ
อืม
ทั้ง ญาติธรรมนะทั้งส่วนของชุมชนก็ช่วยกันออกื
อ ม
จนถึงวันนี้แล้ว <laughs> หมดไปเยอะเหมือนกันนะแต่ว่า
อืม
สิ่งที่เราจะได้เนี่ยจะคุ้มนะเพราะว่าอะไรเพราะว่าจะสื่อขึ้นไป ขึ้นสื่อออนไลน์ไปนะ
อืม
แล้วมันจะอยู่ ยั่งยืนถาวรนานนะแล้วเสียงที่ออกไปเนี่ยนะจะเพราะไพเราะเพราะว่าคุณหนึ่งจักรวาลเนี่ย
อืม
เป็นผู้เรียบเรียงเสียงประสานขึ้นมาใหม่นะ
อืม
ก็ ทำให้เพลงเนี่ยนะทันสมัย นะเป็นแล้วส่วนนักร้องจาก Golden Song เนี่ยนักร้องที่เป็นอาชีพจริงๆที่เขาแข่งขันกันมาเนี่ยนะแล้วได้รางวัลเนี่ยชนะเนี่ย นะเขาก็มาก็ถือว่า เป็นความสำเร็จและเป็นสิ่งที่น่ายินดียิ่งนะสำหรับ ผลงานในปี 67 นี้นะครับนะ
ค่ะแล้วที่สำคัญยิ่งนะคะความหลอมรวมของลูกหลานชาวกองทัพธรรมทุกภาคส่วนนะคะอาแซมมองเห็นยังไงคะ
อ๋ออันนี้ถ้าไม่มาหลอมรวมกันจริงๆเนี่ยไม่สำเร็จนะครับ ศิษย์เก่านี่100 กว่าคนทีเดียวนะ
อืม
ศิษย์เก่าซึ่งไม่เคยนะจัดงานยังไงก็ไม่เคยมีขนาดนี้นะแล้วสิ่งที่ได้อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าประสบการณ์ของสื่อนะที่เราทำขึ้นมาเนี่ย ได้เยอะมากนะครับได้เยอะมากเพราะว่า สื่อเราก็ไม่ก็ทำนะที่วัดบ้างที่ ไปออกข้างนอกก็เล็กน้อยแต่อันนี้เป็นงานเต็มรูปแบบนะ
อืม
ดูแล้วเหนื่อยแล้วก็หนักนะสำหรับสื่อแต่ว่าสิ่งที่ได้คือประสบการณ์ของ ลูกหลานเรานะได้ประสบการณ์ตรงนี้เพราะฉะนั้นคุ้มค่าครับคุ้มค่านะ การหลอมรวมตรงนี้จะเห็นได้เลยว่า ทั้งผู้ใหญ่นะทั้งเด็กนะและกลางๆคนเนี่ย มารวมกันหมดเลยนะครับแบ่งหน้าที่กันทำนะตามความถนัดของแต่ละคนนะ
ค่ะ
โอ้งานนี้ แค่นี้ก็คุ้มแล้วนะแค่นี้ก็คุ้มแล้วนะ
ค่ะ ค่ะ
ครับผม คือเราจะรู้เรื่องของผู้ที่เขา
ที่จะ
อยู่ภายนอกมากเพิ่มขึ้นนะ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ย การเชื่อมกับคนภายนอกเนี่ย ประสบการณ์จะเพิ่มขึ้นนะครับจะรู้ว่าขนาดไหนพอดี ขนาดไหนมากไปขนาดไหนน้อยไปตรงนี้นะการขยายออกสู่ภายนอกเนี่ย ด้วยงานศิลปะของพ่อครูเนี่ยนะ จะทำให้เราได้ประสบการณ์ตรงนี้ด้วยแล้วก็ ทำให้เรารู้จักประมาณในการที่จะ นะเชื่อมกับบุคคลภายนอกได้มากเพิ่มขึ้นอันนี้จะเป็นผลดีนะเพราะว่า ถ้าเฉพาะชาวอโศกนะถ้าอยู่ด้วยกันแล้วก็คลุกคลีกันอยู่เท่านั้นนะเดี๋ยวก็ป่วย <laughs> เดี๋ยวก็เจ็บเดี๋ยวก็ต้องตายไปแต่ว่าตรงนี้ไม่ใช่นะตรงนี้เนี่ยเป็นการ
ค่ะ
ที่เราเนี่ยได้ประสานกับคนภายนอกด้วยนะทำให้เราเนี่ยมีประสบการณ์ตรงนี้นะ และ เป็นการเชื่อมให้บุคคลภายนอกเนี่ยมานะเข้ามาเรียนรู้ นี่คือเรียนรู้กิจวัตรของเราเรียนรู้พฤติกรรมของเรานะเข้ามาดูว่าเราทำอะไรแค่นี้ก็คุ้มแล้วนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยเป็นสิ่งทำให้กับ พี่น้องประชาชนและประเทศชาตินะรวมทั้งสังคมของเราด้วยนะครับ
ค่ะ
เท่านี้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จครับ
ค่ะค่ะค่ะขอบพระคุณอาแซมมากเลยค่ะมีอะไรเพิ่มอีกไหมคะ
ครับ ครับ <laughs> ขอบคุณมาก
ค่ะค่ะค่ะยินดีค่ะขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณมาก ครับ
ค่ะซึ่งท่านผู้ชมก็คงจะได้เห็นนะคะว่าช่วงนี้บทบาทของ ทางกองทัพธรรมนะคะไม่ว่าทั้งจะเป็นสังคมการเมืองและงานศิลปะนะคะช่วงนี้ค่ะสำหรับท่านที่จองตั๋วไม่ทันนะคะก็ติดตามได้ทางสื่อคุณภาพของทางกองทัพธรรมนะคะ ก็อดใจอีกสักนิดนึงค่ะนะคะหลังจากเสร็จงานนี้แล้วนะคะทีมสื่อบุญนิยมทีวีก็จะถ่ายทอดออกไปถึงบ้านของทุกท่านเลยนะคะขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามค่ะเจริญธรรมสำนึกดีค่ะ
เพื่อฟ้า เพื่อดิน ถิ่นรักชาติไทย เชิดชูบูรณภาพจนตราอสงไขย ไทยคือไทยเทิดไทยสุดใจ สิ้นใจ เพื่อไทยนิรันดร์ ไทยคือไทย เทิดไทยสุดใจ สิ้นใจ เพื่อไทย นิรันดร์